การเสนอรายชื่อของคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ก็จบแคมเปญการเสนอรายชื่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมานี่เองเวลา 20 25 23นาฬิกา
ค่ะ
59 นาทีก็คือก่อนเที่ยงคืนของวันที่
9 นาทีค่ะ
9 มกราพี่น้องครับ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เขาจะปิดเสนอรายชื่อ ก่อนหน้านั้นคมชัดลึกอวอร์ดได้ออกมาอัปเดตนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือยัง ขึ้นครองอันดับที่ 1 อยู่
อืม
แต่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ทีนี้เขาไม่ได้ประกาศ top 3ไง แต่หลังจากปิดเสนอรายชื่อแล้ว
อืม
เขาก็ยังไม่ได้ประกาศ top 6 นะแต่ว่าเขามี
ค่ะ
top 3 ไว้ให้
จะได้ว่าอุ่นใจไว้ก่อน นอนมงไปแล้วอ่ะ
เขามี top 3 ไว้ให
<laughs> ค่ะ
้แต่เหมือนไม่ได้บอกอันดับด้วยนะ
อันนั้นก็ไม่ติดนะเพราะว่า
เหมือนบอกแค่
ใดๆคือ
top 3 แต่ top 3 คน 3 คนนี้การันตีการเข้ารอบ 6 คนสุดท้ายแน่นอน
ชัวร์ ชัวร์เนาะ
ใช่ ไม่น่าจะมีใครแซงได้หรอก
อ่า ค่ะ
ใน top 3 ของคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ถ้าเป็นสาขา KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมของเราเนาะ
ค่ะ
ก็จะมี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
น้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนก็คือ
คุณนุกธนดลค่ะ
คุณนุกธนดลนะครับ แต่ว่า top 10 เนี่ย มีใครบ้างอันนี้ไม่ทราบ แต่ทีนี้เหมือนจะมี คนใหม่เบียดเข้ามานะ
แวบ
แล้วก็มีคนหลุดไปจาก top 10 ด้วย
ๆก็คือจากที่ top 10ก็คือคนที่10นั่นก็คือเรียงตามหมวดหมู่อักษรและเป็นหมวดหมู่ของภาษาอังกฤษนะคะนั่นก็คือวง
ครับ
T-Rex เนี่ยได้หายไป เพราะเราไม่เห็นรูป3คนนั้นแล้วแต่นะคะมีรูปศิลปินเดี่ยวขึ้นมาแทรกตรงระหว่างที่คุณจ๊ะนงผณีก็คือจอจานนะคะก่อนที่จะไปนอนหนูคือคุณนุกธนดล
ครับ ครับ ครับ
แล้วภาพมันค่อนข้างที่จะเบลอมากหรือเราไม่ได้ติดตามอาจจะเป็นศิลปินลูกทุ่งไหม
ก็ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครเนาะ
ไม่ แต่หล่อนะ
อ๋อ
มองใกล้ๆระยะ
ครับ
ไกลยังหล่อนะคะ
เขามันเป็นภาพที่เล็กมากๆที่เขาตัดมา
แล้วก็ไม่ค่อยชัด
แต่เป็นภาพที่เซอร์ไพรส์จริงๆที่เขามาอยู่ใน
เซอร์ไพรส์
top 10 ในสาขา KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมของเรา แต่ว่า คมชัดลึกก็คือหลังจากเนี่ยเนาะ เขาปิดมาด้วย
ค่ะ
top 3 โดยไม่เรียงลำดับ และก็ไม่บอกแล้วนะว่าใครอยู่อันดับ
ค่ะ
1 เพราะว่าปิดเสนอรายชื่อไปแล้ว และ 3 คนนี้ก็คือมีคุณนุกธนดล น้องยูริโตเกียวมิวสิก
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะได้เข้ารอบ 100% อยู่แล้วสาวสี
อืม ค่ะตอนนี้แฟนคลับ FC คงรอแคมเปญต่อไปนั่นคือการโหวตแล้วล่ะปันเนี้ย
จริงครับ ก็ต้องฝากติดตามนะครับ
ค่ะ
ทางสาวสีเมืองเลยกับบ่าวโจ้ดีไซน์ไว้ด้วยนะฮะพี่น้องครับเราสองคนก็จะมาอัปเดตข่าวสารแล้วก็แคมเปญต่อไปของทางคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะครับเขาเปิดโหวตเมื่อไหร่โหวตช่องทางไหนบ้างโหวตยังไงเราสองคนจะมาอัปเดตข่าวสารตามสถานการณ์เป็นระยะระยะเลยนะฝากติดตามเราไว้ด้วยนะครับผมเนาะ
ค่ะ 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 เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเนาะ
และเราชอบอย่างหนึ่งสาวสีก็คือว่า
ค่ะ
มีแฟนคลับ FC มาคอมเมนต์
ค่ะ
ทำเอาตกอกตกใจกันหมดเลยในช่องของผมนะตอสีในช่องบ่าวโจ้ดีไซน์
อ่านซ้ำไปซ้ำมาอยู่
เขาบอกว่า พนักงานและคนไทยที่ญี่ปุ่นเกือบ 300 คน
300
เตรียมโหวตเพื่อลูกสาวอุ๋งอิ๋งคนเดียว #1อุ๋งอิ๋ง และคอมเมนต์นี้คือ top comment นะครับ มีคนมากดถูกใจประมาณ100กว่า
ตอบกลับ
ใช่แล้วก็มีการตอบกลับด้วยบอกว่าสุดยอดเว้าอีหลีบ่ครับ คือเว้าเป็นตาดีใจเป็นตาปลื้มใจแท้ครับ
ค่ะ
คนต่อมาก็บอกว่าเยี่ยมครับ ช่วยกันสามัคคีกันรวมพลังโหวตให้อีหลาอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งจ้า
ค่ะ
FC แฟนคลับ FC พลังเงียบของเราเนี่ย เราก็บอกกันไว้ แล้วก็เขาเรียกว่าคอยสะกิดกันตลอดว่า เปิดโหวตเมื่อไหร่ เปิดโหวตเมื่อไหร่ก็คือไปด้วยความเร็วแสงแน่นอนพี่น้องครับ
เคลื่อนไหว
ด้วยกระแสพูดถึงการโหวตเราก็ไม่ห่วงนะ เพราะว่า FC ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
FC ที่คอยรอที่จะผลักดันน้องให้น้องได้รับรางวัลเนี่ยก็อีกเยอะมากเหมือนกันพี่น้องครับ รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้ทำไมถึงแตกต่างจากปีที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ก็คือปีที่แล้วเพราะปีนั้นคือคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปีนี้เป็นคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นน่ะเป็นลูกทุ่งอวอร์ดก็คือมีแต่ลูกทุ่งหมอลำ
ใช่
แต่ปีนี้เป็นคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 เนี่ย คือเขารวมเอาทั้งวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นพิธีกร นักร้อง ดารา
คือถ้าจะให้พูดง่ายๆนะคะ เขารวมคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดไว้ใน KA3
แมนเออแมนพี่น้องครับ
ค่ะ
เขารวมเอาคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดทั้งหมด
ค่ะ
ของรางวัลนั้นเลยนะเอามารวมไว้ที่สาขา
ค่ะ
KA3 สาขาเดียว
ฉะนั้นแล้วจากปีที่แล้ว 9 สาขาของคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดเนี่ย กลายมาเป็นแค่1สาขา
ของเคอันเนี้ยเนาะของคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยพี่น้องครับ
ซึ่งต้องฝ่าฟันมากกว่า 50 กว่ารายชื่อ เข้ามาติดใน top 10 เนี่ย
ครับ
top 6เนี่ยโอ้โห
คืองานโหด
50 กว่า 60ไหมเนาะ
ใช่งานหินงานโหดจริง ๆสำหรับตรงเนี้ยแต่เราเชื่อว่า
ค่ะ
ไม่ไกลเกินเอื้อมและก็ไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผแต่อีกหนึ่งคนประมาทไม่ได้คือม้ามืดของเรานี่แหละ แต่ทีนี้เรายังไม่รู้เหมือนกันว่า FC ในฝั่งของทางลูกทุ่งอ่ะ เอ๊ะในช่วงเสนอรายชื่อเขาก็เลยมาแบบนิ่มๆไหมพอช่วงเปิดโหวตดีเผื่อเขามาปื๊ดป้าดทีเดียวแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราก็ต้อง คอยที่จะสนับสนุนลูกสาวตลอดนะพี่น้องครับเนาะ
แต่เรา ค่ะ เรานำเสนอข่าวหมอลำเป็นซะส่วนใหญ่นะคะก็ยังมีแฟนคลับลูกทุ่งเข้ามาคอมเมนต์อยู่นะอันนี้ก็แบบว่าโอ้โห
ครับ จริง
แฟนคลับคนลูกทุ่งก็คือเยอะเหมือนกันนะคะในสายของลูกทุ่งอะค่ะ
ครับผมอ่ะนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่ะรอติดตามนะอ่ะสาวสีมีข่าวอะไรนะเมื่อกี้นะ
อ่า
คือล่าสุดพี่น้องครับได้ไปเปิดอยู่ในช่องของเสี่ยนนท์ใช่ไหม
YT ค่ะ
เสี่ยนนท์ว่ายังไงเอ่ย
โอ้โหพอได้ฟังแล้วแบบ ขนลุกอะแบบ คือผู้จัดพูดแล้วเราแบบโอ้โห คือผู้จัดยอ
ครับ
มอะไรนะล่ะคะ
ยอมทำสิ่งนี้เพื่อให้ได้คิวอุ๋งอิ๋งมา
ขอ ยอม ไปฟังจากปากของผู้จัดละกันอันนี้ขออนุญาตคลิปนะคะจากทางช่องเซียนนท์
ครับผม
เสี่ยวบโจลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ครับ
ไปน้ำป้อมมือแรง ไปส่ง
ใช่ เป็นสนามอันดับหนึ่งของจังหวัดสระบุรี สนามดีมากเลยครับกว้างมากเลย คาราบาวทำไว้เมื่อ10,000 คน
ฮะ
จุได้10,000 คน
สนามใหญ่แล้วเป็นสนามเกรดเอแล้วก็เป็นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดที่นี่ ก็เลยเปิดตัวด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอด เปิดตัวลูกสาวเลย
เห็นบอกว่าจองมีขายบัตรแข็งไปแล้ว
2,000 ใบ
2,000 ใบใช่ไหมคะ
บัตรจองล่วงหน้า2,000 ใบเลย
อุ้ย
แต่วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เวทีมาดูเยอะ
อืมผู้ใหญ่
ในสระบุรีผู้ใหญ่มาดูเยอะ เขาอยากได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากได้อุ๋งอิ๋ง
อืม
ก็เลยต้องไปซื้อคิวต่อจากเขาดูน่าสงสารไหม
ฮะ
โอ้
จากเขามาอีก
ซื้อคิวจากผู้จัด
สุดยอด
กว่าจะได้คิวลูกสาวเนี่ยมันยากมาก ยากมาก อันนี้ไปซื้อต่อเข้ามานะครับเนี่ย
แต่ยอม ซื้อต่อ
ซื้อบุ๊กไม่มี
สุดยอดมากเลยค่ะ
ไปซื้อเครื่องมาลงที่นี่เลย คือกระแสเรียกร้องสนามแห่งนี้เรียกร้อง สาวน้อย
สนามดีมากกว้างมากแมนจ้ะลานกว้างมากที่จอดรถ
ถ้าได้10,000 คนเดี๋ยวมาอีกรอบนึง
โอ
โอ้ถ้าได้
้
เอามาอีกรอบ
10,000คนเดี๋ยวมาอีกรอบนึงแต่เห็นบอกว่ามีคนซื้อบัตรออนไลน์พอแล้วแหละเนาะ
ทำให้ 10,000 คน
อ่า
ขอบคุณคลิปนะครับผมถ้าใครอยากฟังคลิปเต็มนะครับเข้าไปดูได้เลยที่ช่อง
ค่ะ เสียนนท์
เสี่ยนนท์ลำเพลินเสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจ
เดี๋ยวว่าโจ
ลำเพลิน Official นะครับผม
ค่ะ
เห็นบอกว่าถ้าได้10,000คนก็จะจ้างมาอีกรอบนึงแล้วก็บอกว่าขายบัตรออนไลน์นะขายบัตรแข็งได้ล่วงหน้าน่ะ 4,000 ใบ
ทีแรกในคลิปไม่บอก2แต่ว่าตอนท้ายมาบอกอีก4เพราะว่าตอนนี้มันก็คือออนไลน์เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็หน้างานต่อแถว
ครับ อีกต่างหากแมน
เข้าแล้วในคลิปนี้นะต่อแถวเข้าแล้วแล้วก็สนามกว้างมาก
ครับผม
แล้วก็เรียกได้ว่าหมอลำก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงคณะแรก นะไปประเดิมที่สนามนี้
ที่ไปลงที่นี่
โอ้โหแล้วห้องน้ำห้องอะไรสะดวกสบาย
ก็สนามกว้างมาก
ก็เรียกว่านำร่องไปแล้วนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ครับผม ก็คืองานก็คืองานเป็นงานวันนี้เนาะที่อยู่ที่
ค่ะ สระบุรีค่ะ
สระบุรีนะครับอำเภอแก่งคอย
สนามดีว่า
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งและสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ฟังอีกค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ